คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 2 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ของ 40 วัน เรามาถึงหนังสือลูกาบทที่ 5 ต่อจากเมื่อวาน ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ หลังจากที่พระเยซูออกจากเมืองนาซาเรตบ้านเกิดของพระองค์ เพราะผู้คนไม่ยอมรับพระองค์ไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยา คิดว่าก็เป็นแค่ลูกช่างไม้ที่คุยโวโอ้อวดว่าตัวเองเป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งเป็นการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระเจ้า พระเยซูจึงย้ายออกจากเมืองนาซาเรตและเดินทางกลับไปเมืองคาเปอรนาอุม และที่เมืองนี้ผู้คนก็ล้วนศรัทธาในพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าแม้แต่พระบุตรของพระเจ้าผู้มาบังเกิดบนโลกด้วยตัวเองแล้ว ก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะยอมรับพระองค์นะครับ บางคนก็ยอมรับบางคนก็ปฏิเสธ ดังนั้นเมื่อคุณมาเป็นคริสเตียน คุณเป็นถึงลูกพระเจ้าแห่งจักรวาล ก็อย่าโลกสวยเกินไปนะครับ อย่าคิดว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกจะชอบคุณและจะยอมรับคุณ มันจะมีบางคนชอบคุณแล้วก็จะมีบางคนไม่ชอบคุณเสมอในทุกหนทุกแห่งนะครับ พี่น้องครับ พระเยซูก็ไม่เคยหวั่นไหวหรือแคร์ว่าใครจะคิดอย่างไรกับพระองค์นะครับ เพราะพระองค์แน่วแน่มั่นคงในฐานะบุตรของพระเจ้า และภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระบิดา พระองค์ก็มั่นคงอยู่ในภารกิจนั้นนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ดูเหมือนโลกทั้งใบปฏิเสธคุณ จนคุณอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอยากตาย ผมขอหนุนใจให้คุณปรับทัศนคติใหม่นะครับ ไม่มีใครในโลกแม้แต่พระเจ้าจะทำให้มนุษย์ทุกคนชอบหรือพอใจได้ จะมีบางคนไม่ชอบคุณอยู่เสมอนั่นแหละครับ แต่ให้คุณบอกกับตัวเองเฝ้าย้ำกับตัวเองเสมอว่า คุณยอมรับว่าคุณไม่เพอร์เฟกต์ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้คุณมาหาพระเยซู และต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตไงล่ะครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งพระเยซูอยู่แถวริมทะเลสาบเยเนซาเรตแคว้นคาลิลี แล้วก็มีฝูงชนมาลุมล้อมพระองค์ ทะเลสาบนี้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าทะเลสาบกาลิลีนะครับ และก็มีอีกชื่อหนึ่ง ในหนังสือยอห์นกล่าวไว้ว่าทะเลทิเบเรียสนะครับ พระเยซูเห็นเรือจอดอยู่ริมน้ำเจ้าของเรือเป็นชาวประมง ซึ่งก็คือเปโตรกับเพื่อนๆของเขากำลังซักอวนอยู่ พระองค์จึงขอยืมเรือของเปโตรแล้วก็ถอยเรือออกไปเล็กน้อย และเทศนาสั่งสอนฝูงชนจากบนเรือลำนั้นนะครับ เมื่อเทศนาสั่งสอนเสร็จแล้ว พระเยซูก็คืนเรือให้เปโตรพร้อมให้บำเหน็จรางวัลด้วยนะครับ โดยบอกให้เขาถอยเรือออกไปที่ลึกสักหน่อย แล้วหย่อนอวนลงไปจับปลา แต่เปโตรก็ร้องโอดครวญว่า พระอาจารย์เจ้าข้า พวกเราก็เหน็ดเหนื่อยตรากตรำออกหาปลามาทั้งคืนแล้ว แต่ก็จับปลาไม่ได้เลย พี่น้องที่รักซึ่งถ้าคุณเป็นเปโตรนะครับคุณก็อาจจะร้องโอดครวญแบบนี้เช่นกันเพราะอะไรครับก็เพราะพวกเขาคงจะง่วงนอนกันเต็มแก่แล้วนะครับพากันออกเรือหาปลามาทั้งคืนแถมจับปลาไม่ได้เลยคงจะกำลังกลุ้มใจว่าวันนี้ไม่มีปลาไปขายจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงครอบครัวแถมเวลานั้นก็เป็นตอนเช้าจากประสบการณ์ที่พวกเขามีอาชีพเป็นชาวประมงมาหลายสิบปีก็ไม่เคยมีใครหาปลาได้ในช่วงเวลาตอนกลางวันนะครับอีกอย่างหนึ่งพวกเขาก็ซักอวนกันแล้วนะครับการซักอวนคือการทำความสะอาดเศษวัชพืชที่ติดมากับอวนนะครับไม่ใช่เอาอวนไปซักเหมือนกับซักเสื้อผ้า และอาจจะต้องซ่อมแซมบางจุดที่ฉีกขาดด้วย ถ้าออกไปจับปลาแล้วไม่ได้ปลาก็ต้องมาเสียเวลาซักอวนกันใหม่อีกนะครับ แต่ในที่สุด เปโตรก็ตัดสินใจเชื่อฟังพระเยซู เขากล่าวว่าโอเคโอเคครับ เพราะว่าพระองค์สั่งเช่นนี้ผมก็จะลองทำตามดู จะลองถอยเรือออกไปในน้ำลึกแล้วก็หย่อนอวนลงไปจับปลาดูใหม่อีกครั้ง คราวนี้ก็ปรากฏว่ามีฝูงปลามากมายเลยนะครับไม่รู้มาจากที่ไหนแห่กันมาให้เปโตรจับ ทั้งที่เป็นช่วงเวลากลางวันไม่ใช่ตอนค่ำๆแต่พวกเขาก็จับได้มากมายจนอวนแทบฉีกขาด เปโตรจึงเรียกเพื่อนๆออกจากเรืออีกลำคือออกเรืออีกลำนะครับไปช่วยกันจับ และได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำ จนเรือเกือบจะจมเลยนะครับ เมื่อเปโตรและเพื่อนๆเห็นถึงการอัศจรรย์เช่นนี้ เขาก็ตื่นตะลึงเพื่อนๆเปโตรก็คือยากอบและยอนนะครับเปโตรก็ร้องว้าวแล้วคุกเข่ากราบลงที่เท้าของพระเยซูและกล่าวว่า อาจารย์เจ้าข้าโปรดไปจากผมเถิดเพราะผมเป็นคนบาป ตรงนี้มีข้อสังเกตคือพระคัมภีร์บางเล่มแปลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้า คือไม่ได้ใช้คำว่าอาจารย์เจ้าข้านะครับเพราะภาษาอังกฤษใช้คำว่า Lord แสดงว่าเปโตรเริ่มมีน้ำเสียงเปลี่ยนไปนะครับตอนแรกเขาเรียกพระเยซูว่าอาจารย์เพราะเขาคิดว่าพระองค์ก็คงเป็นแค่รับบีหรือรับใบคนหนึ่งของชาวยิว แต่ตอนนี้เขาได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์สามารถสั่งฝูงปลามากมายมาให้เขาจับได้เขาจึงไม่เรียกว่าอาจารย์แล้วแต่เปลี่ยนเป็นเรียกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเริ่มตระหนักว่าพระเยซูไม่ใช่รับบีรับใบครูอาจารย์ธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับแต่เขาเริ่มรู้แล้วว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจึงสามารถสั่งฝูงปลามากมายมาให้เขาจับได้ พระเยซูก็กล่าวกับเปโตรว่าอย่ากลัวเลยตั้งแต่นี้ต่อไปคุณจะเป็นผู้จับคนแทนจับปลา พี่น้องครับตอนนี้พระเยซูคงเห็นว่าเปโตรตอบสนองต่อพระองค์ด้วยการเรียกขานใหม่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเปโตรคงมีอาการหวาดกลัวและยำเกรงพระเจ้ามากๆนะครับ พระองค์จึงกล่าวว่าอย่ากลัวเลยคำว่าอย่ากลัวเลยปรากฏในพระคัมภีร์บ่อยครั้งนะครับเวลาพระเจ้ามาปรากฏนะครับและตั้งแต่นั้นมาชาวประมง4คนก็เป็นสาวกกลุ่มแรกของพระเยซูพวกเขาก็เลิกอาชีพทำประมงและออกเดินทางติดตามพระเยซูไปทันทีชาวประมง4คนนี้ก็ได้แก่อันดรูเปโตรยากอบและยอนนะครับนี่คือสาวกกลุ่มแรกนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรกเหตุใดพระเยซูต้องขึ้นไปบนเรือ และถอยเรือออกไปห่างจากชายฝั่ง เพื่อจะเทศนาสั่งสอนฝูงชน พระองค์ยืนอยู่บนชายฝั่งแล้วสั่งสอนเลยไม่ได้หรือทำไมต้องยืมเรือเปโตรแล้วก็ไปยืนสอนบนเรือด้วย ประเด็นที่2เหตุใดชาวประมงกลุ่มนี้จึงจับปลาได้เป็นจำนวนมากจนเต็มเรือทั้งสองลำ และเหตุใดเปโตรจึงบอกให้พระเยซูไปเสียจากพวกเขา ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวของเปโตรครับ ประเด็นที่3เหตุใดพระเยซูจึงบอกเปโตรว่าอย่ากลัวพระองค์เลย และพระองค์จะแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้จับคนแทนจับปลา ความหมายของการจับคนแทนจับปลาคืออะไร สะท้อนถึงแผนการของพระเจ้าอย่างไร ประเด็นที่4เปโตรและเพื่อนๆชาวประมงด้วยกัน ตอบสนองต่อคำพูดของพระเยซูอย่างไร เพราะอะไร ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรครับ พี่น้องครับให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับว่าคุณได้รับเลมาอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้ สำหรับผมเลมาที่ได้รับคือ ประเด็นแรกเหตุใดพระเยซูต้องขึ้นเรือ และถอยเรือออกไปห่างจากชายฝั่ง เพื่อจะเทศนาสั่งสอนฝูงชน ตรงนี้คุณเคยสังเกตและก็เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพระเยซูต้องไปยืนเทศนาสั่งสอนบนเรือทำไมไม่ยืนสอนกันบนพื้นริมทะเลไปเลย พี่น้องที่รักครับเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์ขณะเฝ้าเดี่ยว อย่าอ่านเร็วเกินไปนะครับ ขอหนุนใจให้อ่านช้าๆไปทีละประโยคแล้วก็ใคร่ครวญไปด้วยนะครับ แล้วอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วย แล้วคุณจึงจะสนุกกับการอ่านพระคัมภีร์ แถมได้รับเลมาดีๆจากพระวิญญาณด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้รับเลมาโดยตรงจากพระวิญญาณนะครับ แต่พระองค์เข้ามาเร้าใจให้ผมไปค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลอื่นๆ คือว่าบางทีพระองค์ก็พูดเข้ามาในใจคุณเลย โดยตรงทันที แต่บางทีพระองค์ก็ใช้วิธีเร้าใจให้คุณไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ อย่างในกรณีนี้ผมรู้สึกอดไม่ได้ที่จะต้องไปค้นคว้าหาคำตอบเรื่องนี้ แล้วก็ได้รับคำตอบจากแหล่งข้อมูลในหนังสือบางเล่มดังนี้ครับ คือว่า ถ้าคุณมีอาชีพประมงนะครับ คุณจะรู้ว่าสาเหตุที่พระเยซูต้องไปยืนเทศนาสั่งสอนบนเรือ ก็เพราะเป็นเวลานั้นเป็นตอนเช้านะครับ จะมีลมพัดจากทะเลเข้าหาฝั่ง เราเรียกว่าลมบกนะครับ ส่วนตอนกลางคืนจะมีลมจากชายฝั่งพัดเข้าไปสู่ทะเล ก็เรียกว่าลมทะเล ชาวประมงจึงออกหาปลาในตอนกลางคืน เพราะมีลมช่วยพัดเรือไปทะเลลึกได้ แล้วก็จับปลาได้ง่าย เพราะในตอนค่ำๆมืดๆปลาจะชุกชุมนะครับ แต่เวลาเช้า มันจะเป็นลมพัดจากทะเลเข้ามาสู่ชายฝั่งนะครับ พระเยซูแม้ว่าพระองค์จะเป็นช่างไม้ แต่พระองค์มีส่วนร่วมในการสร้างโลกสร้างจักรวาลกับพระบิดาตั้งแต่ปฐมกาลมา พระองค์จึงเข้าใจหลักการของลมบกและลมทะเลดีนะครับ การขึ้นไปบนเรือเพื่อเทศนาสั่งสอน ก็เป็นการอาศัยคลื่นลมช่วยพัดเสียงจากปากของพระองค์ให้กระจายเสียงออกไปได้กว้างไกลทั่วบริเวณนั้น โดยไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยไมโครโฟนและลำโพงขยายเสียงเลยนะครับ ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าอย่าไปจำกัดพระเจ้าด้วยความจำกัดของตัวคุณเอง พระเจ้ามีสติปัญญาล้ำเลิศกว่าเราหลายล้านเท่านะครับ บางครั้งพระองค์อาจจะทำในเรื่องลึกซึ้งจนเราคาดคิดไม่ถึง และบางครั้งพระเจ้าก็ยืมสิ่งที่เรามีเพื่อทำพระราชกิจของพระองค์ หรือแม้แต่ยืมปากหรือยืมมือของเราเพื่อทำพระราชกิจช่วยเหลือผู้คนนะครับ อย่าไปคิดว่าสิ่งที่เรามีนั้นต่ำต้อย แต่คุณจำได้ไหมครับว่าแม้แต่โมเสสมีไม้เท้าเพียงอย่างเดียวพระเจ้าก็สามารถใช้ไม้เท้านี้อันเดียวทำให้กษัตริย์ฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ยอมจำนนอย่างศิโรราบ และก็ปลดปล่อยชาวยิวหลายล้านคนจากการเป็นทาสในอียิปต์ได้ ดังนั้นสิ่งเล็กน้อยที่คุณมีเมื่อมาอยู่ในพระเจ้าแล้ว ล้วนกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ได้ครับ เปโตรเป็นชาวประมงมาตั้งแต่เกิด เขารู้ว่าพระเยซูเป็นช่างไม้ไม่ใช่ชาวประมง แต่เขาก็ยังยอมมอบถวายเรือให้พระองค์ใช้เทศนาสั่งสอนผู้คน และในที่สุดเขาก็ได้รับบำเหน็จคือได้ปลามากมายจากช่างไม้เยซู และทำให้เขาได้รับรู้ว่าพระเยซูคือพระเจ้าไม่ใช่ช่างไม้ที่เป็นอาจารย์สอนพระคัมภีร์ธรรมดาธรรมดา คำถามก็คือคุณเคยกล้ามอบถวายเครื่องมือหากินของคุณให้พระเจ้าใช้หรือเปล่า อย่าไปคิดว่าสิ่งที่คุณมีมันเล็กน้อยมาก ผมเองทำธุรกิจทัวร์เล็กๆในจังหวัดอุดร และกำลังทำพันธกิจ Big Miracle ผมก็มอบถวายธุรกิจทั้งธุรกิจของผมให้พระเจ้าใช้ เพื่อทำโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ระดับประเทศคือโปรเจกต์ท่องเที่ยวชุมชน และช่วยชาวบ้านขายสินค้าชุมชน จะได้ให้พระองค์ใช้เป็นเครื่องมือเข้าไปแตะชีวิตผู้คน 80,000 ชุมชน ทั่วประเทศ ช่วยชาวบ้านรากหญ้าในชนบท มีอาชีพมีรายได้ และจะได้มีโอกาสเข้าไปประกาศข่าวประเสริฐตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านไปด้วย นี่คือการถวายเครื่องมือเล็กน้อยที่ผมมีเครื่องมือหากินของผมนะครับ ให้พระเจ้าใช้ ซึ่งก็เป็นที่มาของพันธกิจ Big Miracle ถ้าคุณสนใจรายละเอียดพันธกิจนี้ก็แอดไลน์ทักมาได้ที่ LINE ID Big Big 477 นะครับ BIG BIG 477 ครับ ประเด็นที่ 2 เหตุใดชาวประมงกลุ่มนี้จึงจับปลาได้เป็นจำนวนมากจนเต็มเรือทั้งสองลำ และเหตุใดเปโตรจึงบอกให้พระเยซูไปเสียจากพวกเขา ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวของเปโตร เลมาที่ผมได้รับคือ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ไร้ขีดจำกัดนะครับ สามารถที่จะสั่งให้ฝูงปลาจำนวนมากว่ายมาที่เรือของเปโตรเพื่อให้เปโตรจับได้นะครับ ดังนั้น เมื่อคุณขอความช่วยเหลือจากพระเยซูคุณก็ไม่ต้องกลัวว่าพระองค์จะทำไม่ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องให้อิสระแก่พระองค์ ไม่ใช่ไปบังคับพระองค์ว่าจะต้องทำตามวิธีของคุณและในเวลาของคุณเท่านั้นนะครับ คุณควรจะมาหาพระองค์ด้วยท่าทีถ่อมใจ และยอมรับว่าคุณหมดหนทางแล้ว ก็เหมือนชาวบ้าน มาหากษัตริย์และขอความช่วยเหลือจากกษัตริย์นะครับ ควรจะมาด้วยท่าทีแบบนี้นะครับ ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หนุนใจผมให้ไปหนุนใจพี่น้องต่อว่า พระเจ้าของเราไม่ได้ห่วงใยแค่จิตวิญญาณที่ให้ได้รับความรอดพ้นจากความบาปและรอดพ้นจากการถูกพิพากษาเท่านั้นนะครับ แต่พระองค์ยังเปี่ยมด้วยพระคุณความรักความเมตตาห่วงใยในทุกรายละเอียดชีวิตของเรา พระองค์ทรงห่วงใยชาวประมงกลุ่มนี้ที่หาปลาไม่ได้เลย และจะมีผลกระทบไปถึงลูกเมียของพวกเขาที่ก็จะเดือดร้อนกันตามไปด้วยนะครับ พระเจ้าจึงไปเรียกฝูงปลาให้มาพวกเขาจับทั้งๆที่ไม่ใช่เวลาที่จะมีปลามากมาย ดังนั้นถ้าคุณมาอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระคุณความเมตตา คุณจึงไม่ต้องกลัวว่าพระองค์จะทำไม่ได้ หรือกลัวว่าพระองค์จะไม่ทำนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรขอเพียงเป็นอาชีพที่สุจริตไม่ไปทำร้ายหรือคดโกงเบียดเบียนใคร พระเจ้าก็จะช่วยทั้งนั้นแหละครับ และถ้าอาชีพของคุณมันโดน disrupt ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ คุณก็ไม่ต้องกลัวนะครับ พระเจ้าจะเปิดประตูโอกาสอาชีพใหม่ๆให้แก่คุณ ซึ่งจะเหมาะสมกับ ของประทานทักษะความรู้ความสามารถให้กับคุณ คุณอาจจะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อต่อยอดจากทักษะความรู้ความสามารถเดิมที่มี แล้วคุณก็จะมีรายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้แน่นอนครับ ขอให้ติดสนิทและเชื่อวางใจพระเจ้า แล้วทุกสิ่งก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง จะมีปลามาให้คุณจับจนล้นเรือเลยละครับ และเหตุใดชาวประมงเปโตรจึงบอกให้พระเยซูไปเสียจากพวกเขา จริงๆแล้วก็น่าจะรั้งไว้ให้อยู่กับพวกเขาตลอดไปนะครับ จริงไหมครับ เพราะจะได้จับปลาได้เต็มเรือทุกๆวัน แต่เปโตรพูดว่าเพราะเขาเป็นคนบาป ขอให้พระองค์ไปเสียจากเขา ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวเปโตร ตรงนี้ก็สะท้อนถึงการถ่อมใจสำนึกว่าตัวเขาไม่คู่ควรกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ที่จะมาอยู่กับพวกเขานะครับ เขาคิดว่าเขาเป็นคนไม่บริสุทธิ์ไม่ perfect ไม่น่ารักไม่ดีพอ ต่ำต้อยและมีมลทิน ไม่คู่ควรที่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์จะมาอยู่ด้วยกับเขา เมื่อเขาได้เห็นการอัศจรรย์ เพราะว่าเขาหาปลาทั้งคืนไม่ได้เลย แต่ตอนนี้กลับได้ปลามาเต็มเรือทั้งสองลำ ก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำการอัศจรรย์เช่นนี้ได้ เมื่อเขาสำนึกว่าตัวเขาเองไม่คู่ควรกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ เขาจึงขอให้พระเยซูไปเสียจากพวกเขาด้วยความกลัวนะครับ ประเด็นที่3 เหตุใดพระเยซูจึงบอกเปโตรว่าอย่ากลัวเลย และพระองค์จะแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้จับคนแทนจับปลา ตรงนี้เป็นการสะท้อนถึงแผนการของพระเจ้าอย่างไรครับ พี่น้องที่รักตรงนี้เลมาที่ผมได้รับก็คือ มนุษย์เรามักคิดว่าจะมาหาพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้นั้น ตัวเองต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องซะก่อน พระเจ้าจึงจะยอมรับเรา ด้วยความคิด mindset แบบนี้นะครับ จึงทำให้มนุษย์ถูกตัดขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้า คนทั้งโลกก็เป็นแบบนี้แหละครับ จึงทำให้เกิดศาสนาต่างๆขึ้น เพราะมนุษย์คิดว่าตัวเขายังมีมลทิน ตัวเขายังไม่บริสุทธิ์ พวกเขาจึงพยายามดิ้นรนที่จะทำตัวเป็นคนดีมีศีลธรรมสูง พยายามทำตัวเป็นคนบริสุทธิ์ให้ได้ เพื่อหวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้า แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าความดีงามทั้งหลายที่เกิดจากความพยายามของมนุษย์เอง ก็ล้วนเป็นเหมือนผ้าขี้ริ้วเท่านั้นในสายตาพระเจ้านะครับ ไม่มีวันซักได้สะอาดหมดจด มีทางเดียวคือกลับใจและหันมารับการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระเจ้าคือพระเยซู คือพระโลหิตของพระเยซูที่สิ้นพระชนม์บนกางเขนและฟื้นในวันที่3นะครับ ด้วยความรักความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราพระองค์จึงส่งพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์มาบังเกิดบนโลกเพื่อช่วยเราในจุดนี้นะครับ ไม่ใช่ไปพึ่งศาสนาและพยายามทำตัวให้บริสุทธิ์แต่ให้หันมาพึ่งพาพระเจ้าแทนนะครับ พระเยซูเป็นฝ่ายริเริ่มความสัมพันธ์กับคนบาปก่อนนะครับ พระองค์มาช่วยเราทั้งด้านกายภาพและด้านจิตวิญญาณ พระเยซูกล่าวกับเปโตรว่าอย่ากลัวเลย เห็นไหมครับพี่น้อง คือมนุษย์เรามีความกลัวและมีความละอายซ่อนอยู่ลึกๆ เพราะเรามีความบาปฝังอยู่ในตัวเรานะครับ เรามักคิดอยู่ลึกๆในจิตใต้สำนึกว่าเราเป็นคนไม่ดีพอ ไม่คู่ควรที่จะได้รับอะไรดีๆจากพระเจ้า แต่พระเยซูไม่ได้มองตรงนั้นนะครับ ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดความดีความบริสุทธิ์ของเรา คุณรู้ไหมครับว่าพระเยซูไม่ได้สนใจนะครับว่าชาวประมงเปโตรและเพื่อนๆของเขาจะมีบาปมากมายอะไรติดตัวอยู่ จะมีนิสัยไม่ดีนิสัยหยาบกร้านแค่ไหน พระองค์ไม่ได้สนใจนะครับ แต่พระองค์สนใจแค่ว่าพวกเขาสำนึกได้ว่าตัวเองเป็นคนบาปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือเปล่า เขาต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ให้พ้นจากความบาปหรือไม่ นี่ต่างหากล่ะครับที่พระเจ้าสนใจในตัวคุณนะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องพยายามทำตัวเป็นคนดี แล้วพระเจ้าจึงจะยอมรับคุณ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณเป็นคนไม่ดีไม่เพอร์เฟกต์มีความบาป และคุณต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์มาแก้ไขเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือเปล่า พระองค์มองตรงนี้ นี่คือวิถีชีวิตคริสเตียนเรานะครับ พระเจ้ายอมรับเราก่อนทั้งที่เรายังไม่เป็นคนดี แล้วพระองค์จะค่อยๆเข้ามาช่วยเปลี่ยนให้เราเป็นคนดีเองในภายหลัง โดย พระองค์จะเข้ามาประทับอยู่ในร่างกายเราทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และจะคอยสอนเราคอยช่วยเหลือคอยเสริมกำลังเราให้เราเป็นคนดีได้ตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ แล้วพระองค์ก็จะมอบหมายภารกิจยิ่งใหญ่กว่าจับปลา แค่จับปลาขายเลี้ยงชีพไปวันๆ มันไม่ใช่แค่นั้น ชีวิตเกิดมาไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับ แต่พระองค์มอบหมายภารกิจยิ่งใหญ่ให้กับเปโตรคือไปจับคน การจับคนในที่นี้ไม่ใช่จับคนไปขายหรือเอาคนไปกินแบบปลานะครับ แต่หมายถึงการแสวงหาคนที่เขายอมรับว่าเขาเป็นคนบาปและต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าช่วยให้เขาพ้นจากการเป็นคนบาปได้กลับมาเป็นคนชอบธรรมมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้า คือการประกาศข่าวประเสริฐตรงนี้และนำผู้คนกลับใจมาเป็น ลูกพระเจ้ามาเป็นสาวกพระเยซู นี่คือภารกิจยิ่งใหญ่กว่าจับปลาเลี้ยงชีพไปวันๆนะครับ พี่น้องที่รักเมื่อคุณหันมาทำภารกิจร่วมกับพระเจ้าช่วยคนมากมายให้หลุดพ้นจากบาปและการถูกพิพากษา คุณก็ไม่ควรจะต้องไปกังวลเรื่องปากท้องนะครับ เปโตรและเพื่อนๆของเขาทั้งหมดรวม4คนล้วนเลิกอาชีพชาวประมงทันที ทันทีนะครับและติดตามพระเยซูไปทำภารกิจยิ่งใหญ่คือกอบกู้โลกตามแผนการของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขา เมื่อเรามาหาพระเยซูเราก็ควรมีท่าทีตอบสนอง แบบเดียวกันกับเปโตรและเพื่อนๆของเขากลุ่มนี้นะครับ แต่พี่น้องครับอย่างไรก็ตามคุณก็อย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับไม่ใช่เห็นเปโตรทำแบบนี้คุณก็รีบทำตามทันที รีบลาออกจากงานหรือเลิกทำธุรกิจทันทีแล้วก็หันไปรับใช้พระเจ้าเต็มเวลามันไม่ได้หมายความเช่นนั้นนะครับคือถ้าคุณยังไม่ได้รับการทรงเรียกอย่างชัดเจน แบบเปโตรว่าให้คุณลาออกแล้วก็มารับใช้เต็มเวลาก็ให้คุณทำงานหรือทำธุรกิจของคุณไปก่อนนะครับพร้อมกับรับใช้พระเจ้าไปแบบฆราวาสบางทีพระเจ้าต้องการให้คุณรับใช้พระองค์โดยใช้สิ่งที่คุณมีขณะนี้ไปแตะชีวิตคนมากมายที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานของคุณก็ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องแห่กันไปรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในโบสถ์กันหมดนะครับผมเองก็รับใช้พระเจ้าแบบอิสระนะครับในปัจจุบัน และก็ทำแบบฆราวาสพระเจ้าก็อวยพรดีครับพระองค์ก็มาอวยพรธุรกิจการงานที่ผมทำโดยทำให้ผมทำงานน้อยลงแต่ได้ผลมากขึ้น ผมก็ขอหนุนใจให้คุณแสวงหาแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อชีวิตคุณนะครับแล้วก็ปรับชีวิตให้สอดคล้องกับแผนของพระเจ้าแล้วคุณก็จะเกิดผลมากในทุกด้านของชีวิตครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน พิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลข1ถ้าคุณกำลังทำงานเป็นลูกจ้างหรือทำธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังรับใช้พระเจ้าแบบเต็มเวลาเฝ้าเดี่ยววันนี้คุณเริ่มใจชื้นแล้วว่าการเป็นคริสเตียนที่มีอาชีพการงานทำหรือเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาพระเจ้าสามารถอวยพรคุณได้หลากหลายวิธีอย่างไร้ขีดจำกัดบางครั้งอาจเป็นวิธีที่คนคาดคิดไม่ถึงมาก่อนแบบเดียวกับเปโตรซึ่งเขาไม่คาดว่าจะจับปลาได้ในตอนเช้าเวลากลางวันนะครับแถมจับได้มากมายเต็มลำเรือซะด้วย แต่เฝ้าเดี่ยววันนี้คุณใจชื้นขึ้นแล้วคุณศรัทธามั่นคงว่าในขณะที่คุณติดตามพระเยซูคริสต์เชื่อวางใจในพระองค์คุณจะไม่อดตายแน่ๆพระเจ้าจะมีวิธีเป็นแสนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านวิธีเลยนะครับที่จะทำให้คุณมีรายได้เข้ามา ไม่เพียงแค่สำหรับตัวคุณเองแต่ยังล้นเหลือจนเต็มลำเรือแล้วคุณก็พร้อมจะมอบถวายทุกสิ่งที่มีขณะนี้แม้จะดูเหมือนเล็กน้อยให้พระเจ้าใช้เพื่อให้เป็นพระพรแก่ผู้คนจำนวนมาก ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆที่จะมอบถวายทุกสิ่งที่มีให้พระเจ้าใช้เป็นเครื่องมือทำภารกิจของพระเจ้า คุณไม่กล้ามอบเรือให้พระเยซูใช้สั่งสอนผู้คน คุณกลัวว่าเดี๋ยวเรือจะเสียหายเดี๋ยวเรือจะจม เปรียบเสมือนคุณกลัวว่าเดี๋ยวจะมีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายถ้ามัวมอบถวายบางสิ่งให้พระเจ้าเอาไปใช้เพื่อทำพันธกิจ คุณไม่มั่นใจว่าพระเยซูจะสามารถทำให้ปลาเต็มลำเรือของคุณได้ โดยเฉพาะเศรษฐกิจในยุคนี้ยิ่งทำให้คุณไม่กล้าที่จะอุทิศอะไรให้กับการขยายแผ่นดินของพระเจ้าเพราะตอนนี้คุณก็มีหนี้สินมากมายอยู่แล้วจับปลาสักตัว มาทั้งคืนก็จับไม่ได้เลย แล้วจะยอมมอบเรือให้พระเจ้าใช้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรือเล็กน้อยที่มีก็เกิดพังเสียหายขึ้นมาหมดละจะทำอย่างไร ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข2ครับ เอาละครับพรุ่งนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อมาดูว่าพระเจ้ามีแผนการอะไรต่อพระเยซู และพระเยซูทำอะไรต่อไปอีกบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับชาวยิวในยุคสมัยนั้น ในสมัยที่พระเยซูมาบังเกิดบนโลกนะครับ แล้วคุณก็จะได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเองว่า ขณะนี้คุณเป็นคริสเตียนกำลังเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ พระเจ้ากำลังมีแผนการทำอะไรกับชีวิตคุณ เพื่อให้คุณเกิดผลมากขึ้นตามแผนการของพระเจ้า อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร